จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติตัว ระหว่าง คนในครอบครัวด้วยกันก็มีหลักมีเกณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้อง
ค่ะลูกควรจะพูดอะไรกับแม่แม่ควรจะพูดอะไรกับลูกควรจะพูดกับสามีพูดกับลูกพูดกับบริวารในบ้านอย่างไร
ถูกต้องก็คือมีหลักธรรมที่จะต้องปฏิบัติอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้พอคนโมโหนะหรือไม่มีสติลืมหมด <laughs> ว่าควรจะต้องพูดอะไรเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรพูดก็พูดออกมา
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาคนขาดสติเนี่ยจึงพูดได้ทุกอย่างแล้วก็ทำได้ทุกอย่าง
อืม
การเจริญวิปัสสนาเนี่ยจึงเน้นพัฒนาสติเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าสติมาปัญญาเกิด
ค่ะ
พอสติเตลิดก็เกิดปัญหา ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นเวลาไม่มีสติเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหามากมายหลายอย่าง ต้องไปตามแก้ไข แต่ถ้าเรามีสติรู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด อะไรควรทำไม่ควรทำแล้วเราก็เลือกทำแต่สิ่งที่ควรมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ อย่างเช่นบางคนไปพูดสิ่งที่ไม่ควรน่ะสิ่งที่ไม่ควรพูดก็คือการพูดเท็จ
ค่ะ
พูดส่อเสียดพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ยังพูดกันอยู่ เท่าที่สังเกตดูพระอาจารย์เห็นว่าหลายคนนั้นเป็นคนที่ชอบพูดแล้วก็ช่างพูด
ค่ะ
แต่พูดไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
ก็คือยังกล่าววจีทุจริต
พูดไม่ถูกต้อง
ยังกล่าววจีทุจริตทั้งสี่ประการอยู่
ค่ะ
บางทียังพูดเท็จอยู่ยังพูดหยาบคายยังพูดส่อเสียดอยู่ยังพูดเพ้อเจ้ออยู่
ค่ะ พระอาจารย์คะจริงๆแล้วเรื่องเรื่องความดีหรือว่าความชั่วเนี่ยมันเป็นเรื่องทั้งส่วนตัวแล้วก็เป็นเรื่องทั้งสาธารณะด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดในสังคมคนทำความดีหรือพูดดีรวมกันก็เป็นสิ่งที่ดีโยมมีข้อสงสัยอย่างนี้ค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ย เด็กวัยรุ่นก็แล้วกันนะคะ เจาะจงไปที่เพศหญิงเพศชายนี่อาจจะปกติแล้วล่ะที่เขาจะพูด กูมึงอะไรกันอย่างเงี้ยแต่โยมมีความเห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเด็กผู้หญิงพูดจาในทำนองนี้มากขึ้น มีมีกุศลหรือมีกรรมอะไรเกี่ยวกับคำพูดเหล่านี้บ้างคะ
จริงๆแล้วการพูดหยาบคายเนี่ยก็คือเป็นคำวจีทุจริต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินเฉพาะผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ที่จะพูดคำพูดสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย บางทีพระอาจารย์เคยเข้าไปในโรงเรียนสตรีล้วนเนี่ยก็ยังได้ยินคำพูดเหล่านี้
เด็กสวยๆค่ะ
เมื่อเขารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยบางคนหน้าตาดีๆแต่พอพูดมานี่สะดุ้งเลยนะ
ค่ะ
บางทีได้ยินแล้วหันไปดูว่าใครพูดปรากฏโอ้โห คือหน้าตาดีอ่ะแต่ว่าปรากฏว่าคำพูดเนี่ยมันไม่ไม่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาพูดหยาบคายพูดส่อเสียดมันก็มีผลเป็นวิบาก
เป็นวิบาก
เป็นวิบากก็คือวาจาทั้งสี่อย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวจีทุจริต
หมายความว่ายังไงคะ
วจีทุจริตก็คือคำที่ไม่ดี เมื่อเป็นคำที่ไม่ดีเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดกับใครพูดที่ไหนมันก็มีวิบากวิบากก็คือผลของกรรมหรือผลของการกระทำนั่นเอง ซึ่งผู้กระทำจะต้องรับผล เช่นเราเคยพูดไม่ดีกับพ่อกับแม่พูดอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินคนอื่นพูดจาไม่ดีกับเรา วิบากก็คือผลของกรรมที่มันจะต้องที่ผู้กระทำจะต้องรับ บางครั้งสังเกตไหมเราเดินทางไปเนี่ยบางทีเห็นเขาทะเลาะกัน
ค่ะ
ทำไมเราต้องเห็น บางทีได้ยินเขาด่ากันเคยถามว่าทำไมเราต้องได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนี่คือวิบากของกรรมไม่ดีทั้งสิ้นที่ปรากฏทางตาทางหู เพราะนั้นวิบากเล็กๆน้อยๆเงี้ยส่งผลให้เราตลอดเวลาทุกวันนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้สังเกต
ถ้าในทางตรงกันข้ามนะคะ ทุกคนพูดดีวาจาดีคิดดี ก็จะได้เจอสิ่งที่ดี
ถูกต้องก็จะได้รับวิบากในฝ่ายดีก็คือได้ยินคนพูดกันเพราะๆได้เห็นสิ่งดีๆได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆซึ่งเจริญหูเจริญตา
ค่ะ ค่ะ คือ คือโยมไม่รู้จะคิดกุศโลบายยังไงนะคะ <laughs> ที่จะทำให้ เอ่อ สังคมหรือว่าเด็กวัยรุ่นได้ตระหนักในการใช้วาจาที่ ที่ไพเราะขึ้นนะคะ
ดูแล้วนะคงมันต้องอาศัยทุกภาคส่วนนะตั้งแต่บ้านอันดับแรกโรงเรียนแล้วก็วัดช่วยกันเพราะว่าภาคส่วนใดส่วนหนึ่งคงทำไม่สำเร็จอะ บางครั้งเนี่ยเมื่อวานก็มีคุณแม่คนหนึ่งอยู่ฝรั่งเศสแล้วมาปฏิบัติก็บอกว่าเนี่ย ตกใจมากเลยลูกชายในบ้านพูดจาดีเรียบร้อยเลยแต่ปรากฏพอไปเจอเขาเปิดเครื่องไว้คุยกับเพื่อนในคอม
ใช่ค่ะ
เห็นคำพูดที่ใช้กับเพื่อนเนี่ยดูแล้วโหเป็นคำพูดที่หยาบคาย
ไม่งั้นจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้
ใช่เพราะเขาบอกกันคือเพื่อนในกลุ่มเขาเขาพูดกันอย่างนี้แล้วเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกกับแม่เขางี้แต่แม่เขารับไม่ได้คือไม่เคยเจอ แต่ปกติถ้าพูดกับครอบครัวก็พูดดีนะอ่าแต่เวลาไปคุยกับเพื่อนแล้วก็พูดจาแบบใช้
พูดดี เต็มที่เลย
คำพูดแบบสมัยพ่อขุนรามคำแหงอะไรเงี้ยซึ่งพอแม่ไม่ได้ยินแล้วก็โหทุกข์มาก
แม่ทุกข์มาก
แม่ทุกข์มาก
ทำยังไงดีคะ จะเปลี่ยนลูกหรือเปลี่ยนแม่ดีคะอย่างนี้
ถ้าเข้าใจก็คือยอมรับว่าวัยรุ่นส่วนหนึ่งก็จะมีอย่างเนี้ยนะเพียงแต่ว่าก็คือต้องเรียกมาคุยกันว่าเออคำพูดเราเนี้ยมันไม่ค่อยดี
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนได้ลูกควรจะเปลี่ยนอย่าไปพูดเพราะถ้าพูดเนี่ยเดี๋ยวติดไป ถ้าติดไปกระทั่งโตเนี่ยถ้าเผื่อไปทำงาน เนี่ยบางทีต่างคนต่างมีตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วบางทีไปเจอกันข้างนอกเห็นแล้วพูดเหมือนเดิมนะคนอื่นได้ยินก็จะไม่ดีละ นะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสามารถแก้ได้ต้องแก้ตั้งแต่ตอนต้นๆตอนที่ยังเป็นไม้อ่อน
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม้อ่อนดัดง่าย
ค่ะ พระอาจารย์คะ ศูนย์วิปัสสนา นานาชาตินะคะ ถ้าหากว่าดูตามนี้แล้ว เอ่อกำหนดไว้ว่าการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ ห้า ประการ ประการแรกเพื่อทำให้จิตใจผ่องใส โยมคิดว่าถ้านั่ง นะคะ ปฏิบัติ แล้วก็อยู่ในโลกตรงนี้ ตัดทุกที่เคยเห็นที่บ้านที่ทำงานบนรถบนถนนอะไรออกไป มันก็คงจะผ่องใสขึ้นไหมคะพระอาจารย์นะ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้เป็นอันดับแรก
อันดับแรก
ไม่ยาก
ก็ก็ไม่ยากคือบางคนเนี่ยตอนอยู่ข้างนอกเรามีภาระเยอะไงห่วงโน่นกังวลนี่
ค่ะ
พอเรามาตรงนี้บางคนเนี่ยจะตัดไปเลยเหตุที่ตัดเพราะเราให้ปิดวาจาไม่ให้พูดไม่ให้คุยแล้วก็เก็บโทรศัพท์
ค่ะ
เก็บเครื่องมือสื่อสารหมดเลย เพราะนั้นบางคนมานั่งอยู่ตรงนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็บางคนตัดได้จริงๆนะพอตัดได้คือไม่คิดไปภายนอกมันก็สงบแล้วมันก็ทำให้จิตใจผ่องใสขึ้นแหละ
ค่ะ ทำให้กำจัดความเศร้าโศกเสียใจ
คือบางคนทุกข์มาทุกเรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องภรรยาพอมานั่งแล้วเนี่ยพอมันเกิดสติเกิดปัญญาจะรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาก็มีการพลัดพรากจากกัน
ค่ะ
ซึ่งหลักใหญ่ๆที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเราหนีแก่ไม่ได้ หนีไข้ไม่พ้น
ค่ะ
ทุกคนต้องตายต้องห่างไกลของรัก พอเรามานั่งพอเกิดสติเกิดปัญญาเนี่ยมันจะเข้าใจว่าบางทีความพลัดพรากจากกันหรือการไม่ได้ดังใจเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะไม่พลัดพรากจากกันพอเราเข้าใจตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ละ
ค่ะ เพื่อชำระความทุกข์ทั้งกายและใจ
คือคนเรามีทั้งทุกข์กายและใจพอได้มาฝึกปฏิบัติเนี่ยทุกข์ทางใจมันก็จะลดลงไปเยอะ
ค่ะ
พอทุกข์ทางใจลดลงไปก็ส่งผลดีถึงกาย
ทุกทางใจลดลงไปเยอะเพราะว่าเรา
เข้าใจความจริงใช่แล้วก็เกิดสมาธิพอ
ทำให้เข้าใจความจริง ไม่ยึดมั่น
ถูกต้อง แล้วพอจิตสงบมันจะทำให้มีความสุข สุขที่เกิดจากการนั่งสมาธิมันจะแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ถ้าทำให้เกิดสุขทางร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่เขาเรียกว่าพอนั่งสมาธิมันหลั่งสารของความสุขออกมา ถ้าใครนั่งเนี่ยแล้วเกิด ถึงจุดที่มันสงบนิ่งจริงๆจะรู้ว่าความสุขเป็นยังไง
อือฮึ
มันไม่อยากได้อะไรเลยนะบางครั้งก็คือไม่อยากได้เงินก็ไม่อยากได้ทองก็ไม่อยากได้ซึ่งปกติเขาอยากจะได้ทองกันเพราะตอนนี้ทองราคาแพง <laughs> แต่พอถึงจุดนั้นจริงมันไม่อยากได้
ค่ะ
นะ
ทำให้ถึงซึ่งการดับความทุกข์ ต้องปฏิบัติขนาดไหนคะพระอาจารย์
คือ อ๋อก็ต้องทำต่อเนื่องอย่างการเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำแนวสติปัฏฐานสี่เนี่ย
ค่ะ
ให้มีสติอยู่ในอิริยาบถใหญ่ๆยืนเดินนั่งนอนให้มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ทำมากๆนะจนกระทั่งสามารถดับทุกข์ได้ทั้งหมด หมดกิเลสโดยสิ้นเชิงนะก็จะสามารถถึงนิพพานได้
พระอาจารย์ต้องภาวนาหลายชาติแล้วมั้งคะ
อ่านี่แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูพระพุทธเจ้าของเรานะ พระองค์ใช้เวลาในการบำเพ็ญเพียรเนี่ยสี่อสงไขยก็เป็นหนึ่งแสนกัป ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก บางคนอยากจะเข้ามาแค่ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งแล้วให้หมดกิเลสเนี่ยมันจึงเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยให้กิเลสเบาบางก็ใช้ได้นะ
ให้กิเลสเบาบาง
ใช่เพราะว่าถ้ากิเลสมากก็ทุกข์มากนะกิเลสน้อยก็ทุกข์น้อย ทุกวันในส่วนใหญ่เพราะถูกกิเลสบีบคั้นถูกความอยาก โดยเฉพาะสามตัวใหญ่ๆคุณอัญชลีพรความโลภความโกรธความหลง พอเรามีความอยากนะอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นทุกข์ไหม
<laughs> แน่นอนค่ะได้ก็ไม่ได้
เนี่ยเพราะ
ได้แล้วเดี๋ยวมันก็ไป
ใช่ ใช่ถูกต้องบางทีอยากได้แล้วถึงจะสมอยากมันก็ยังมีความทุกข์อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่นพอได้มาแล้วกลัวจะสูญเสียไป
ค่ะ เดี๋ยวก็หมด ได้เงินก้อนใหญ่เดี๋ยวก็หมดอ่าค่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็หมดนะ แล้วยิ่งถ้าอยากได้แล้วไม่ได้ยิ่งทุกข์ไปใหญ่เลยเพราะนั้น
ทุกข์ค่ะ
เมื่อยังมีความอยากได้ยิ่งอยากได้มากก็ทุกข์มาก ดังนั้นคนเราเนี่ยควรจะต้อง ควบคุมปริมาณความอยากในใจของเรา คือความอยากเนี่ยมีทุกคน แต่ต้องรู้จักควบคุมไม่ให้มันมากเกิน
อืม
ถ้ามากเกินจะทำให้เราเดือดร้อน จะเคยเห็นได้ว่าบางคนเนี่ย พอทำงานเกี่ยวข้องกับเงินเห็นตัวเลขแล้วเกิดความโลภอยากได้
ค่ะ
ไปทุจริตยักยอกสุดท้ายพอเขาสืบได้รู้ก็หมดทั้งอนาคตเลย
ค่ะ
เนี่ยเพราะความโลภ
ก็ต้องจัดการ
ถ้าเราใช่ถ้าเราควบคุมได้คืออาจจะทำให้หมดในชาตินี้ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าการจะทำให้หมดกิเลสไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราสามารถทำให้มันลดลงได้
ค่ะ ขัดเกลากิเลสเราถึงใช้คำว่าขัดเกลากิเลสใช่ไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้อง ขัดเกลากิเลสทำให้มันเบาบางลงต้องขูดและขัดบ่อยๆนะ ถ้าไม่บ่อยก็ยัง สู้กิเลสไม่ได้เหมือนกันเพราะในแต่ละวันเนี่ยกิเลสมันเข้ามาหาเราทุกวัน
ค่ะ
เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอเห็นอะไรหน่อยก็อยากได้ พออยากได้มากๆมันก็กลายเป็นความสั่งสมความอยากมากๆเมื่อสั่งสมความอยากมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ใจเราเนี่ยมากไปด้วยกิเลส
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเกิดความร้อนรุ่ม ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าไฟสามกอง
อืม
ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะมันก็เผาเราอยู่ทุกวัน
ค่ะ
ถ้าเรามีสติมากรู้ตัวหรือรู้เท่าทันมากมันก็เผาเราได้น้อย ถ้าเรามีสติน้อยมันก็เผาเรามาก